วันนี้ต้องมารับงานใหม่ครับช่วยปั๊มรูม ต้องหางานทำเรื่อยๆไม่งั้นตกงานกลับบ้าน ลูกก็ยังเรียน ต้องดิ้นรนครับชีวิตโข หยุดไม่ได้ หางานลูกน้องทำ ก็ต้องมาช่วยขนของก็แก๊กถุงนะครับ ของานเขาทำ นี่แหละ อยู่เฉยๆไม่ได้ครับเขาไม่ให้ตังค์ครับ โอเค ถ่ายมากก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาว่า ครับ เรียบร้อยครับ เฮ้ย this how much เดียว 100 inside how much 200 on 200 อ่ะอ๋อ 200 อ๋อ 300 300อะไรเหรอ โอเค รายงานช้าเพราะ เกี่ยวกันหน่อยเดียวคุยกันยาวแล้วครับ ชีวิตของ driver บังกลา ที่เสียเวลา เราไม่ยุ่งเกี่ยวครับชกก็ชกกันไป เอาเลยเอาเลย ไม่เกี่ยวครับพี่ไทยนั่งดูอย่างเดียว คุยกันนานทีนี้งานช้าเลยกู โอเคโอเคเอา เดี๋ยวเขาก็ต่อยแว่นตาแตกหรอกเสือกใส่แว่นไปเถียงกับเขา <laughs> เอาเลยครับ มันไม่ได้เป็นรอยเป็นอะไรกันเลยมันอยากจะเถียงกันเฉย
นี่เป็นอยู่ตรงนี้หน่อยเดียว
มันไม่รู้ว่าถูกข้างบนเราไม่บอกมันหรอก มันเสียงดังกึ่งไง ที่ ไอ้คันชนไม่ถึงหรอกไอ้เรารถเก่ามัน หรือว่าถึงไม่รู้นะ เอาเลยเอาเลยเดี๋ยว กูได้คลิปอะ ได้คลิป พอดีหาคลิปทำลงยูทูบเบอร์อยู่ ดูคลิป นี่แหละครับ บังกลา ถ้ามีขี่ชน มีการเบียดกันปุ๊บมันจะคุยกันยาว
บังลาสไตล์
แต่ไม่ต่อยกันครับ ก็เคลียร์กันไป หน้าที่เราก็ดูไม่ไปยุ่งเกี่ยว เพราะเจ้านายบอกว่ามันจะชนช่างมัน เพราะเราไปยุ่งไม่ได้มันขับรถกันแบบนี้ พวกเบี่ยงก็เบี่ยงกันไปเต็มก็เบี่ยงไปครับเบี่ยงไปได้ออกไป ตำรวจไม่สนถ้าไม่ต่อยกัน คุยกันรู้เรื่องก็แล้วจบไม่มีการต่อย ไอ้คนขับเราก็เห็นว่าพวกเยอะ ไอ้รถตู้รู้ว่า โอเค ต่อย เอาแล้วไป
นี่ไลฟ์สดเหรอ เอออัดแค่วิดีโอเฉย
อัด วิดีโอ เดี๋ยวลง YouTube ว่า นี่แหละเมืองแขกไปนี่ครับ งานกูช้าก็ตอนมึงชนกันนี่แหละ วันนี้สายแล้ว เอาของไป เอาเคลียร์ ผมไม่ยุ่งนะครับถ้าเมืองไทยยุ่งอยู่ จะแจ้งความก็แล้วแต่ที่นี่เป็นไม่มีแจ้งความ จราจรติดขัด
มันจะเอาตังค์เนี่ยมันหัวดีเฉย
มันก็จะเอาต่อ เวลาเมืองนี้ถ้าขูดเขียนกันนะทุกที คือมันแซงปาดหน้าไม่สนแต่ว่าพอชนปุ๊บเอาละ ไม่อยู่นะ เอาครับมาเลยเถียงช่วยกันครับ ชีวิตโขอย่างนี้แหละครับ ต้องทำใจ ทำงานแต่ละวันมีอุบัติเหตุ คุยกันเองครับคุยไว้ต่อยกันหรอก ต่อยให้ต่อย ไอ้นั่นอยากรู้อยากเห็น ไป บีบแตรกันไป
ปล่อยแม่งให้ถึงนะไอ้เหี้ยเอ้ย หมันเขี้ยวแทนแล้วแหละ
เอาจะดูที่ว่ามันจะเคลียร์กันนานไหมเราต้องไปบอกว่า คุยกันเอง โอ้ยมันไม่ใช่แผลมาหรอกทางนั้นอ่ะ ไอ้นี้ถูกตรงนี้ดูอยู่ริมเลยจะไปถึงได้ไง
นี่ข้างเนี่ยหน่อยเดียวเนี่ย
มันเป็นแผลเก่าไอ้นี่มันฉลาดนะ มันไม่ถูกหรอกมันจะไปถูกได้ไงมันเบียดหรือมันปาดหน้ามามันจะไปถึงไง
ได้
หรือว่ามันปาดมุมนี่มาครับ ไอ้คันนี้มันปาดมาแล้ว มันไม่โดนรถมันวิ่งไปตรงๆนี้นะมันจะไปโดนข้างได้ไง นะ
โดนกระจกเลยผมเห็น
แสดงว่าไอ้นี่มีรอยเก่าจะเอาตังค์ เราไปอยู่กับมันแล้วใช่ไหม ลูกพี่ครับเรื่องงานช้าหน่อยนะครับมีอุบัติเหตุครับ เกินนาทีตอนนี้เคลียร์ได้แล้วครับต่างคนต่างแยก ดีเขาไม่ ไอ้ชกตาแตกดูคนขับผมครับ เฮ้ยมึงทำไมใส่เนี่ยเดี๋ยวเขาชกเนี่ยใส่เนี่ยเขาชกไอ้ตาแตกนะโน
ปั๊มเลย
take out hip เอ้ย no good เลยฮะ ดู คะแนนลุ้นอยู่นี่ครับ boxing โอเคนู่นน่ะคันหน้านู่นน่ะมึงตามไปบี้ไปเลยอย่างนั้น รถ ขี่กันเนี่ยครับปาดไปปาดมา พอเฉียวชนกันแล้วก็เถียงกันครับแต่ไม่ค่อยจะต่อยกัน ไม่เหมือนไทยแลนด์ ไทยแลนด์ไม่ต่อยธรรมดาครับโหดโหด โอเคเอากันอีกแล้วนู่นครับทางหน้านู่นครับเฉียวกันอีกแล้วทีนี้ติดกันยาวซะครับ
โน่นที่กู
อีกคู่นึงครับเสร็จแล้วทีนี้วันนี้กูไม่ต้องไปทำงานพอดี
Another accident.
โอเคทางรถเคลียร์ก็ได้ โอเค วันวันไม่มีอะไรครับ ไปทำงานก็มีเหตุการณ์ก็ฝาก ที่ช่วงแยกครับ ช่วงแยกกว่าจะไปกันได้ดูขวางหน้าขวางตาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพวกกันไปหมด driver กูต้องใจเย็นหน่อยแล้วเว้ย วันนี้มีการชกงานแล้วเว้ย เอา ไปกว่าจะไปได้กูวันนี้ ค่ำพอดี เหลืออีก2 งานก็จะหมดจ็อบ ไป เอา เดี๋ยวก็ว่ากันไปมั่วกันไปดู ลองกันเฮ้ยให้เฮ้ยให้ นี่ครับวิถีชีวิตในเมือง นี่กรุงเทพบังกลานะครับ หาทางหมุนรถหมุนลาไปจะได้ ชนกันก็เถียงกัน บีบแต่ไล่กันไป ชินกันมาแล้ว จะชนกันไม่ได้นะ นี่ครับ เมืองไทยยังดีครับยัง มีระเบียบมากกว่านี้เลยอยากจะสวนออกมาก็สวนครับ อยากเดินข้ามก็เดิน เป็นความสุขแต่ละวันครับตอนนี้ กลับไปเมืองไทยก็คงคิดถึง บังกลาเทศ การสัญจร
তুমি দেখো না, তুমি চোখে দেখো না, এখানে তুমি দেখো, তুমি একটা যাইতে পারো না, তুমি একটা যাইতে পারো না,
เอาละเอาอีกแล้ว เอาอีก แล้วเถียงกันอีกแล้วกับสำล้อ
তুমি একটা যাইতে পারো না। হ্যাঁ, তুমি চোখে দেখতেছো না,
โอ้วันนี้มีแต่
তোমার চোখ নাই।
ร้อนก็ร้อน ขอให้ได้เถียงกันสักพัก
এ কাকা, তোমরা কেন দাঁড়াইছো? তোমরা এ পেছনে দাঁড়াবে, এখানে দাঁড়াবে জায়গা,
เออ เออ เออ
তোমার জ্ঞান শক্তি কম,
เออ
বাইরে দাঁড়াও।
เออ เอาโอเคกว่าจะผ่านพ้นไปได้ นะ อ๋อ กูจะถึงไหมล่ะ นี่แหละครับจุดที่เราก่อสร้าง จะทำงานได้ลำบากครับ ยิ่งกว่าแถวจรัญอีก วันนี้ผมจะเอาของไปที่ปั๊มโลม S16 ครับ ระยะทางก็มันไม่กิโลแต่ว่าปัญหาเรื่อง จราจรตามซอกก่อสร้าง จอดยกของยกอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องทำครับปาดหน้าครับปาดกันอย่างนี้นะครับถึงอยากออกก็ออก เอากันง่ายๆ แต่ละวัน นี่แหละครับชีวิตของผม วันนี้อากาศร้อนมาก เจอแต่ปัญหา กระแทกกระทันเฉียวชน งานเลยล่าช้าครับวันนี้น่าจะค่ำอยู่ แต่เราต้องทำงานให้มันรุ่ล่วงที่ตามรายการที่เขาขอรถเทียบ รถก็มีคันเดียวครับ ช่วยกันจัดระเบียบให้มันได้งานทุกวันแต่ละวัน วันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับเดี๋ยวอีกรายการนี้ก็น่าจะจบค่ำพอดี สถานีเอาขนพวกอิฐพวกปูน ตอนนี้เอาแบบไปส่งปั๊มลุงอีกที ตอนนี้ผมก็ได้มาช่วยปั๊มลุงครับงานของผมมันจบไปแล้วงานจัดทำแบบ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ เพื่อลูก โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ มีอะไรก็จะ ถ่ายบอกเล่ากันว่าบังกลาเทศก็อย่างนั้นนะครับเปรียบเทียบกับเมืองไทย สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ